งานไหนเนี่ยทำงานไหน
กูไลฟ์วันหนึ่งได้เป็นพันเลยเพื่อน
เฮ้ยใช่เหรอ
เออไอกาดไลฟ์แปดพันอ่ะ ไอกาดเขารวยมาก สวัสดีครับผม
สวัสดีครับยังไม่มีคนมาดูเลย
ไอกาดไม่สุดจริง
คนดูเยอะจังวะ
เข้ามาแล้วนี่ไง
เก้าคนสวัสดีครับ
ทั้งหมดยี่สิบล้านคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มีเกสพิเศษเข้ามาในไลฟ์ด้วยนะครับผม
ครับผมก็คือ
พี่บิ๊ก
พี่บิ๊กครับว่าไงครับพี่บิ๊ก
ไม่ใช่ละ
อ้าว
ไม่ใช่แล้ว
คิดถึงคิดถึง ดีค่ะอ้าว
อะไรกาดอ่ะ
นี่ไงเอ้ยวันนี้ ไอ้วันนี้ตังกัดกัดไม่ไม่รับ
อ๋อ ไม่ไป
หืม พูดใหม่ดิ
โอ้ยหันมาทีสามร้อยคน
สวัสดีครับ น้องปลายฝนสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีน้องแบงค์ทอราด้วยนะฮะน่ารักมาก บอกเลย
เดี๋ยว
น้องกล้วยเอ้ยเพิ่งไลฟ์ไปเองไม่ใช่เหรอกล้วยล่าสุด
เออเพิ่งไลฟ์ไป ตอนนี้สิวขึ้นมากๆครับตอนนี้มีเม็ดเดียวนะครับแต่ว่าเม็ดมันเริ่มเลยผมก็เลยแบบเดี๋ยวพักก่อนนะฮะ วันนี้อาจจะมี เอ่ออีกสักพักอาจจะมีไลฟ์กับแม่โบนัสนะครับผม
ใช่ฮะ
ใช่แต่ว่าวันนี้ขอมาไลฟ์กับเจษก่อนนะครับไม่ได้ไม่ได้เจอเจษนานนะครับผม
ใช่เจอแต่ในเกมอย่างเดียวเลย
<laughs> ในเกมก็ไม่เจอ ชวนแล้วก็ไม่มา
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับอุ๊ย
เดี๋ยวนะ
มันไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางออกนะครับพี่ พี่เข้าใจผิดหรือเปล่า
สวัสดีครับ
เออ
อ๋อจะล้างรถล้างรถล้างรถแหละเออ
อ๋อ โถชายหมดเลย
นี่น้องตัง
นี่มารับน้องสั่งวันนี้จะไปไหนครับเจษ จะไปพัทยาไม่ใช่เหรอที่บอกว่าจะพาไปเที่ยว
ทุย
จะไปเที่ยวทะเล
อย่าไปฟังอย่าไปฟังไอ้กล้วยฮะ
โอ๊ยสวัสดีครับ
นี่ครับน้องตังขึ้นรถมาแล้วฮะ
นี่มารับเกรซ
ครับ
วันนี้อยู่ในการคุยกับไดรฟ์นะครับผม
ใช่ครับ
คุยอะไรนะ
ทอกับไดรฟ์
ขับขับไป
ขับไปคุยไป
ใช่ที่เอ้ยรายการอะไรที่มันร้องเพลงไปขับรถไป
เฮ้ยเราอย่าไปอ้างอิงเขาเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> คุณพลาดหรือเปล่า
โทษฮะอะไรเนี่ย
อ๋อมีการขายผลไม้กันที่นี่นะครับผม
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ขายผลไม้
อ๋อ
คนเยอะมากเลยฮะ
มีผลไม้มาลงนะครับผม
อืมเอาไม้กล้วยอ้อย
พี่บิ๊กสนใจดิพี่กล้วยนี่หว่าเขาขายกล้วย
อืม
เออ
มีคนถามว่าอยู่ไหนคะเนี่ยตอนนี้อยู่บนรถยนต์นะครับ
ครับผมว่ายี่ห้อเอ่อ
โอ้โห
<laughs> บอกยี่ห้อเลยเหรอ
บอกทะเบียนเลยไหมอืมแต่ละคน
ทะเบียน
เอ้ครับน้องตังมาแล้วนะฮะน้องตัง
ครับผมสำหรับใครที่อยากรู้หวยงวดนี้นะครับผมเดี๋ยวรอเจ็ดเข้าทรงนะเดี๋ยวรอคนสักพักหนึ่งนะครับผม
ได้ครับ
อ่าคนดูครบถึงหมื่นคนเมื่อไหร่หวยมา
พี่แบงค์น่ารักขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไหนวะ ไหนวะ
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พูดเองเออเองแล้วเหรอ
เออ
ผมอ่านแชท
อ๋อ
ไหนวะ
เมื่อกี้ก็หวัดดีครับแบงค์ต่อละงงเลยอ่ะหวัดดีตัวเองอ่ะ
พี่ตังเนี่ยคนพิมพ์พี่ตังอยู่พี่ตัง
อ๋อ
อ้าว
สวัสดีครับ
ใครน้องรักครับพี่ยิ้มพี่ยิ้ม
น้องรัก
ไอ้ยิ้มไอ้ยิ้ม มี question มา
อ่า
I love you both sending love from Philippines อ่า
ฟิลิปปินส์
thank you
Hello ฟิลิปปินส์ The best I love
ต่อ
เฮ้ยเบนซ์สวยมากเลยนะ พี่เบนซ์ขอตังค์หน่อยดิ
ขายเท่าไหร่นะ
สองล้าน
ขายสองล้านจะซื้อเบนซ์ได้แล้ว
ตอนนี้นะฮะกล้วยอยากออกรถยนต์มากนะครับถ้าใคร ไม่ใช่แค่กล้วยครับรวมถึงเจ็ตแล้วก็น้ำตังด้วย
ใครอยากสปอน
โอ้ยพี่รู้ใจน้องจริง
ใครอยากสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์เป็นรถยนต์มาได้เลย ส่งมาที่สตาร์ฮันเตอร์ได้เลยครับผม
ยินดีครับรับไม่อั้นนะรับไม่อั้น
ถือ ถือว่าเป็น food support ไม่ใช่
ๆโอ้
อันนี้เป็น car support แล้วกัน
มาซไม่ไม่ไม่เรียกว่าฟู้ดเนาะกินไม่ได้เนาะพี่น้อง
คนบอกมึงจะบ้าหรือเปล่า
เออ เออเดี๋ยวเขา
ในอ่านคอมเมนต์บ้างปั่นกันตลอดเลย
เออ คอมเมนต์แง่พี่เจษหล่อขึ้นหน่อยขอบคุณครับ
หล่อขึ้นครับใส่ฟิลเตอร์กันทุกคนเลย
โอ้โห
เขาแย่มาหานี้ต้องให้ไปแล้วแหละ
โอ้ โห
ก็บอกจิ้มมาหานี้ต้องให้เขาไปแล้วแหละ
อืม
โผล่มาขนาดนี้ไม่ได้ไปไม่รู้จะพูดไง
ไม่ใช่ครับคนขับหล่อครับพี่วิเลยจอดให้
ไม่เกี่ยว
โอ้สวัสดีพี่กบนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับทั้งสามแสนคนนะครับผมที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ
คนเยอะมากเลย
เอาไม่ใช่สามร้อยเคเหรอ
สวัสดี สามแสนเก้าหมื่นสองพัน คนที่เข้ามาดูนะครับผม
ครับผมสวัสดีนะครับ
ก็
พี่เจษเนี่ยเอาพิมพ์มาพี่เจษ
พี่เจษหล่อจุงเลยขอบคุณนะครับ
จุงหล่อ
ครับผม
อืม
จุงเลย
ผมไม่เห็นคอมเมนต์นั่นเลยนะมีแต่พี่เจษนะฮะหล่อหล่อจุงเลยนี่ไม่มีนะเติมเอง
ไม่ต่างจากคุณนะคุณ
<laughs> มันอยู่กับเจษต้องแบบสายแบบโบบานะครับผม
เฮ้ยมีคนบอกว่าอะไรเนี่ย ต่างอะไรวะ
ทำไมครับ
ต่างต่างตื่นยังคะ
ตื่นครับตื่น
จริงมันก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้
ไม่น่าเลื่อนไปอ่านเลย
กูอ่านคอมเมนต์นี่ดิ
อ่านไม่ถึงไก่ให้นี่ให้อ่านทัน
อืม
ไก่ให้
Hi hello everyone hello
เจ็ดบีหกวะ
เจ็ดบี หก ครับผมใครสามารถ
จบ
เอ่อ โหวตนะฮะ เจ็ด บี หก นะครับผม
มันจบไปแล้ว
แบงค์ บี สอง นะครับแล้วก็เอ่อตัง B เท่าไหร่นะ
บีสิบ
บี สิบ เออ
โหวตมาได้เรื่อยๆครับที่ เอส เอ็ม เอส
เฮ้ยหมดแล้ว โหวตมาได้นะครับที่ธนาคารเออ เข้าบัญชีมาเลย
วันนี้กล้วยเขาคืออะไรวะ
เออกล้วยมาแล้วคึก
วันนี้ทอรักเขาคืออะไรของเขา
คือ คือสิครับผมเพิ่งตื่น
สมองแล่นนะ
เออเพิ่งเล่นเลย
แต่ละคนเพิ่งตื่นจะมี
อ้าวดุนล่มดุนล่มดุนล่ม
energy ตอนไหน
ดุนมาเหรอ
ดุนว่างเป้ามาคอกันเป้าดุน
เออ
เออ
บอกก็บอกเขาไปว่านี่กำลังจะไปโชว์รูมรถ
เนี่ย
ใช่ไหม
โชว์รูม กำลังจะไปโชว์รูมรถดุนไลฟ์ด้วยเป้ามันอินไว้คนอื่นยังไงวะ
ไอ้ที่ดุนบอกว่าวันเกิดผมจะซื้อมัดแตงให้คันหนึ่งอะดุนผมจำได้นะ
คุณหมอ เอาพี่น็อปสวัสดีครับผม
ยอบสวัสดีครับ
สวัสดีน้องสวัสดีครับพี่น้อง
พี่น็อปบอกว่าตรุษจีนเดี๋ยวเอารถกระดาษไปให้
โอ้ภาพรถกระดาษปะ
ไม่พี่น้องบอกเผาไปให้เลย
เอา
เผาให้พร้อมเลย เฮ้ยสี่ร้อยคนแล้วเจ๊
อุ้ยอุ้ย โอ้
คุณปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติสิ
ปล่อยให้ไหลไป
อืม
มันก่อนคุณไลฟ์คุณดูเท่าไหร่นะ
หกร้อย
หกร้อยโอ้โห
โอ้ยนิดนึงเดี๋ยวคุณก็ถึงแล้ว
อีกนิดเดียวสี่ร้อยห้า
เท่าไหร่ละ
เจ๊จะห้าร้อยแล้ว
หกสิบแล้วฮะ มาครับผม
ก็ไลฟ์บ่อยๆสิ
สูบไหคือ
สู้ไปไหน สู้ไหน
แรงมากไปไหนกันครับตอนนี้ผมกำลังจะไปพัทยากันนะครับผม
อ้าวไม่ได้ไปโชว์รูมรถเหรอ
คือพี่บิ๊กบอก ออกไปชวนลุงรถนะ
ไม่ไปชูรวมรถที่พัทยา
อ๋อชวนลุงรถที่พัทยาอ้าว
ไปเป้าดุลเนี่ยขับตามมานี่ดุลเนี่ย เอาพี่หมวยเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ หมวย
ทุกคนดูสวัสดีต่อ
หมวยไหน หมวยไหนกำลังทำมุงไง
อันนี้คือคนที่แบบเขาขอมาใช่ปะ
ใช่ request มา
โบได้ยินบาชา
อืมแล้วเราก็ดูได้ว่าใครดูอยู่
เราจะสุ่มเราจะสุ่มมาสุ่มมา
สุ่มมา
จุกเวลไปครับอ่ะ
สรุปไปไหน
ไปพัทยานั่นแหละ
อ่า
ใช่ครับไปโชว์รูมรถเป็นพัทยานะฮะ
พี่บิ๊กครับเราจะไปไหนนะครับพี่
อืม
เราจะไปไหนนะครับ
เราจะไปโชว์รูมรถที่พัทยา
โชยูเหรอพี่โชยู
โอเคครับ
โชว์ยูยศ
ตามนั้นเลยครับผมเพราะคน
เอาทุกคนทุกคนครับสแปมดุลล่มรัวๆเลยถ้าอยากให้ดุลเข้ามานะฮะ ดุลเขาอยู่ในไลฟ์ครับแต่เขาไม่ยอม ไม่ยอมมาไลฟ์ด้วยอ่ะขับรถอยู่หรือเปล่า
เขาขับปอร์เช่อยู่หรือเปล่า
โอ้ย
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 เฮ้ย เขาอาจจะนั่งหรือเปล่า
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 แต่เราอ่ะจะโดนวัดตวัดแล้วนะ
ไปได้พี่พี่พี่อย่าโลกสิ
อ๋อโอเค กลัวไงเห็นมันยื่นมาขนาดนั้นตกใจ
คือตอนนี้เราแบบว่าเราห่างหายหาทุกคนมานานนะครับพี่บิ๊กก็เลยบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยมาขึ้นรถกันดีกว่าเพื่อแบบถ่ายทำ
โอ้
ใช่
TikTok เป็นแบบว่า vlog รายวันนะครับ
บอกนะ
vlog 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 บอกเฉยน้องกล้วยนะ
บอก
จริงใช่
ดุนดุนไม่ต้องหัวเราะนะฮะน้องดุน
ดุนพูดเลยไปตั้งเยอะพี่ดุนพิมพ์มาห้าห้าห้า
เออ น้องต่างไม่มีอะไรพูดเลยเหรอ
มีอะไรอยากจะถามอยากจะคุยกับพวกเรานะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นในคำถามว่าที่มันทำได้
ใช่ครับ อ่าใช่ครับใครอยากถามอะไรถามในคำถามเลยนะครับ
ครับ แต่
If you wanna ask something you can อ่าอะไรวะ
เอ้า
ไม่รู้พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
You can
เมส เซจเหรอ
You can request a
take question
request
question
อ่า
เออ
yeah for for us
question mark มานะครับผมว่า question mark มา
เออไม่ใช่ไม่ใช่ question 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 mark ไม่ได้นะ
Q and A Q and A
โอ้
yeah video call Dun please yeah
บัตรดุน
but
ดอน ดอนวิดีโอ to me
uh I I invite Dun already but he didn't get
ผมอ่านออกอะผมแปลไม่ออกอะผมพูดกับเขาคืนไม่ได้
yeah
เฮ้ยรอพอๆกันเราสายเดียวกัน
เราเข้าใจเขาอะแต่เราแบบไม่สามารถ
เออเราเข้าใจแต่เราพูดไม่ออก
ฮัลโหล ใกล้ถึงแล้วจ้ะ
ดูเหมือนพี่ตังจะนอนไม่เต็มอิ่ม
เอาเหรอแล้วจะรอก่อนไหมหรือว่าจะไปก่อน
เต็มอิ่มครับอิ่มเลยตอนนี้อิ่มจนอิ่มจน
อิ่มอิ่มมาก
ง่วง
โอเคโอเค
เราจะถึงแล้วนะ
ได้
อีกแป๊บหนึ่งก็ได้ห้านาทีอีกสักห้านาทีเราจะพักกันก่อนนะครับผมเพราะเราจะไปหาข้าวกินนะฮะสี่โมงแล้วครับก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดกำลังใกล้จะเปิดอีกครั้งเอ้ยไม่
อืมเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกว่าอะไร
เดี๋ยว
มันมันจะหายจากโควิดอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากให้ทุกคนแบบว่าตั้งการ์ดไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งการ์ด
เดี๋ยว อ๋อ
ใช่ครับ
ตกกันนะครับผม
เออก็คือว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยมันก็เริ่มดีขึ้นแหละแต่ว่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งแบบ
อ่ามันดีขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
ประมาทไปเออมันก็ยังดีอยู่
อ่าใช่ถูกต้องเพราะไม่งั้นมันจะกลับมาล็อกดาวน์ใหม่นะครับ
ใช่
ใช่ครับ
นี่อย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยอด
เราก็จะไม่ได้เจอกัน
ยอดผู้ติดอาทิตย์ที่แล้วนี่ประมาณแปดเก้าร้อยนะวันนี้มาเหลือสี่ห้าร้อยนะพี่
อ่า
อืม
เริ่มลดลงเรื่อยๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมไปไหนมาไหนก็
โอเคผม ผม
เป็นเป็นกำลัง
ใส่แมสด้วย
ผมเป็นหนึ่งในแปดร้อยอ๋อ
ใจให้
<laughs> ไม่ใช่
พี่มิกลงรถ
คราวที่แล้วที่คุณไม่สบายมานี่คุณไปไหนครับ
เฮ้ อ๋อผมเล่าไปแล้วไม่สบายผม
สรุปสรุปเป็นอะไรมา
ผมกลัวผมจะเป็นโควิดผมไปโรงพยาบาลผมตรวจไม่สรุปไม่เจอโควิดละ
อ่า เจออะไรแทน
เจอเอดส์
เฮ้ย
<laughs> หยอกครับหยอกหยอกไม่เจออะไรฮะ
สรุปเป็นอะไรแสดงไข่เขาจะได้เขาจะได้
ไม่เจออะไรทั้งนั้นเลย
บอกแล้วว่าอยู่อย่าอยู่ใกล้พี่มิกเยอะ
เป็นเป็นไข้ธรรมดาเป็นไข้หวัดธรรมดาใช่ไหมโอเค
ใช่เป็นหวัดธรรมดาเฉยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะ
คน เพราะว่าแฟนคลับเป็นห่วงนะครับ
ใช่
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงเจษนะครับแล้วก็พวกเรา Superboy นะครับก็ฝากติดตามผลงานเลยด้วย นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวด้วย
ผมพูดไม่รู้เรื่องนะฮะ
ไม่รู้เรื่องแต่โควิดจะมาอีกรอบแล้ว
ใช่
ก็เอาง่ายๆนะครับก็ฝาก
อ้าวครับจี้
คิดถึงทุกคนนะเดี๋ยวดูคำถามนี้มีคำถามไหมสักสาม
ด้วยนะ
โอ้โหยี่สิบห้าคำถามลืมอ่านลืมดู
คำถามไป สักสามคำถามก่อนก่อนจะไปกันว่าเราแวะมา
นี่มาคำถามมาแล้ว
อ่าคัดกรองหน่อยคุณคัดกรองแล้วคุณก็กด
มา กดเลยกด
จิ้มกดจิ้ม
นี่
คำถามที่คุณถูกใจ
กดจิ้มป้าบเข้าไปมันจะขึ้นคำถามนี้
ช่องของคุณผู้ชายของแบงค์โบมีแผนจะอัพไหม
มีแผนจะอัพครับผมหลังจากที่ผมจบเทอมนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ thesis มันหนักมากจริงๆนะครับผมก็คือการ ผมเนี่ยจะมีละครอ่า เรียกซีรีส์เนาะ อ่าในรถแซบ่
ใช
ใช่รักวุ่นวาย
รักวุ่นวายในรถแซบนะครับผมก็แล้วก็หลังจากที่
เออ
เรามีเวิร์กช็อปมีอะไรกันเนี่ยเพราะเราเข้มข้นมากๆเรื่องการเวิร์กช็อปกันจริงจังในการแสดงครับผมในเรื่องหลังจากที่เราเวิร์กช็อปหรืออะไรเสร็จแล้วไม่มีการบ้านอะไรไม่มีงานอะไรเราก็จะไปทำ
ใช่ฮะ
thesis ต่อ่
ใช ถ้าว่างเมื่อไหร่ทำแน่นอน
ซึ่ง ใช่ครับซึ่งแบบ thesis จบคือเทอมนี้เป็นเทอมสุดท้ายของผมแล้วถ้าผมเรียนจบผมก็จะอัพให้อย่างต่อเนื่องแน่นอนครับคุยกับพี่โบแล้วนะฮะ
แต่ถ้า ยัง <laughs> ถ้าไม่อัพก็แสดงว่า
เรียนไม่จบ อ่างั้นข้ามคำถามต่อไปเลยดีกว่า
ยัง
อ่าพี่เจษคิดว่าอ่าโอเค
มา พี่เจษคิดว่าพ่อแบงค์กับแม่โบ <laughs> ตัวติดกันแค่ไหนคะ ติดกันแค่ไหนอ่ะก็เขาก็คุยกันทุกวันไม่ใช่เหรอคุณอ่ะ
เฮ้ย
คุณก็คุยกันทุกวันคุณไปไหนมาไหนก็ไปกันแค่สองคน
เขาเขาคุยมาเขาคุยมาทวงว่าผู้ซัพพอร์ตของพี่อยู่กับแบงค์อ่ะเมื่อไหร่จะเอามาให้ <laughs> อยู่ไหน
โอ้โห แต่ผมก็เห็นคุณผมก็เห็นแบงค์กับโบเขาก็ไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนตลอดนะ
ครับ
ใช่เขามี moment
ไม่ชวน
เวลาเขา
เขาไม่เคยชวนเรานะต่างนะ
โอ้คุณก็พูดไปเรื่อย
น้ำตาจะไหลเวลาเขาไป
ผมชวนแล้วคุณไปที่ไหนอ่ะ
นี่
นี่ไง
กล้วยอย่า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 
นี่ไงโอ
ผม้ว่าในคำถามต่อไปกันดีกว่า
ไหนเอาหลักฐานมาดูสิว่าส่วนตอนไหน
โอ้
อะไรวะ
อ่ะ ออะไรเนี่ยออะไรข้างๆซ้ายมือน่ะ
อ๋อ บบปฟกจริงไหมคะ
ก็คือแบงค์โบแปรงฟันกันนะครับ <laughs> เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าคนเราก็ต้องแปรงฟันนะครับ ไม่งั้นเราจะปากเหม็นนะฮะเราคุยคนอื่นก็อยากให้ทุกคนแปรงฟันนะครับ
อ๋อแบบ
เช้ากับวันเย็นเป็นไปได้ก็คือหลังอาหารนะครับผม
เข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่เห็นหน้าเลยพูดไปแต่รอบเดี๋ยวกู
อยู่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 
ตอนนี้สิวมีสิวไม่ใช่เม็ดเดียวแต่สิวเม็ดใหญ่มากนะครับทุกคน
นี่นี่มีเหมือนกันทุกคนทุกคนมีสิ
ผมมีเม็ดเดียวนะครับ แต่ว่าเม็ดเบอร์เริ่มเลยนะตอนนี้
โอเคครับคำถามต่อไป
โอเคคำถามต่อไปเอาคำถามที่เป็นเป็นของเจษบ้างดิเออภาษาอังกฤษบ้างเนี่ย I don't understand เนี่ยเออเร็ว
I don't understand นี่คือ
กดเข้าไป
I don't understand นี่คือคำถาม
คำถาม
มีแฟนคลับต่างชาติบอกนะครับ I don't understand what you are talking about but when you laugh somehow I laugh too เขาบอกว่า
อ่า
ฉันอะไม่เข้าใจหรอกว่าเราคุยอะไรกันแต่ว่าเขาอะ
โอเค ครับ
ตลกด้วยกับเรื่องที่เราแบบ
อ่า ครับ
ตลกกันอะไรประมาณนี้
เห็นเราขำก็จะขำ
Really?
ใช่ขำด้วย
ด้วย เอาแล้วก็ขอบคุณนะครับ
Really?
thank you very much
Thank you
Thank you. I love I love you I love you so much.
ครับ ปั่นใช่ไหมมีอะไรจะบอกแฟนคลับไอ้เจษมีอะไรจะบอกแฟนคลับต่างชาติสักหน่อย
พูดง่าย
Thank you love you I love you too โอเคครับ next question ครับผม
รู้จะให้ตอบอะไรนะไม่ใช่อ่าโอเค พี่เจษเนี่ยพี่เจษอะไรเนี่ย
พี่เจษเป็น shipper เหรอคะ
กดเข้าไป
shipper นี่หมายถึงแบบ
shipper คืออะไรพี่วี
ship
ก็
คู่ ship ship
อืม
คู่คนอื่นอะไร
ใช่
โอ้ยคันนี้เขาอะไรของเขาวะเนี่ย
นี้ไป
ๆโทษโทษครับโทษโทษโทษ
อ๋อ
ขอโทษแทนพี่มิกด้วยครับผม
แฟนคลับทุกคนด้วยนะครับผมไปโทษแฟนคลับทุกคนด้วยนะฮะ
อ่าเวลาคนขับรถก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ทุกคนนะครับผม
ใช่ครับผมเป็นนิสัยส่วนตัวคนขับรถนะฮะ
ไปกับทุกคนนะครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้เวลาเจษขับรถเองนะครับโอ้โห มาทั้งสวนสัตว์นะฮะ
อ๋อ
มาทั้งซู
วันนี้
โอเคเรามาตอบกันดีกว่า
วันนี้มันคืออะไรกันวะ
เจษเป็น shipper
โอเค
ใช่ครับผมเป็น shipper ฮะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงเพื่อน
เอาจริงๆมันมันไม่ใช่แค่เจษนะครับเป็น shipper อย่างอย่างกล้วยอย่างต่างเนี่ยคือเราทุกคนแบบเราดูซีรีส์เราดูหนังอะแล้วเราแบบอุ้ยคู่นี้ใช่เราเป็น
เออเราเขินแทนเขินแทน
shipper กันทั้งหมดเลยฮะตอนนี้
อ่าผม ship แจ็คโก้นะครับผม ship แจ็คโก้มากๆนะครับผมว่าซีซั่นหน้าเขาต้องเขาต้องกินกันเองแล้วนะครับผมเรา หมายถึงกินข้าวด้วยกัน
อ๋
มาอยู่แบบเป็นแก๊ง
อ๋อ
อ
เดียวกัน
อ๋อ
อ่า
อะไรแบบนี้โหยี่ห้าคำถาม
ใช่
ตอบไม่หมดขออภัยนะครับ มานี่ดีกว่า ข้าวสวยข้าวสวยแกงเขียวหวานอขนมจีนแกงเขียวหวานคะ
ข้าวสวยกับแกงเขียวหวาน
ผมขนมจีน
กับขนมจีนแกงเขียวหวานชอบกินแบบไหนมากกว่ากัน แกงเขียวหวานนะคุณกินกับข้าวสวยหรือกินกับขนมจีนเอางี้
กับข้าวขนม
อ๋อ ข้าวสวยกับแกงเขียวหวาน ดีกว่าฮะเพราะผม
ผมชอบแค่นั้นแหละส่วนตัวแล้วกัน
ใช่
แต่ส่วนตัวผมชอบขนมจีนมากกว่า
เหรอ
โอ้
ใช่ขนมคือไม่รู้สิขนมจีนคือเป็นคนชอบกินขนมจีนอยู่แล้วไง
อ๋อ
อืมถ้าจะ
เฮ้ยตังเสียงดูแบบเหมือนเป็นหวัดปะเนี่ย
เสียงไม่ใช่เลยนะ
ไปผม
โรงพยาบาลอยู่สายหน้ายังไง
ไม่ไม่ไม่
โอเคคำถามต่อไปครับ ขอเอาอีก สัก
Hello Xin chào
ห้าคำถามแล้วกัน
อ่า
ห้าคำถามแล้วกัน
เวียดนามเวียดนามไหม Hello from Brazil.
โอเค
Hello from
เออ
ว้าวกล้องตก
เมื่อกี้ประสานเสียงจะเพราะ ใช่
Hello for Vietnam. Thank you support me.
เอ่อ
แสงเหรอแสง
Thank thank
Thank you.
อ๋อ thank you
Thank you for support
thank thank you thank you
us ใช่ไหม us ใช่ไหมใช้คำว่า us ป่ะ
us us
มีคนถามมาว่า
ครับ
ใครขับคะ Who is drive? อ่า uh, question is who drive? Who driver?
Who is a driver?
Who is driver?
Yeah.
อ่า he is ลมโชยบิสกิต
ฮีเหรอใช้คำว่า
Yeah.
<laughs>
ฮีกันฉันเห รอ
She is she is อ่ะเออ
ลุงเหลิม
ลุงเหลิม
Yeah.
<laughs> Uncle เหลิม
แล้ว is is
Uncle
เอ่อ you เอ่อ she names เฉลิมเกียรติคำศักดิ์ Yeah.
<laughs>
ผมว่าน่าจะได้เวลาที่เราต้องไปแล้วนะฮะเพราะว่า
โอเค คือได้เวลาที่แบงค์ต้องไป
จะ ต้องไปเลือกรถแล้ว
ที่มันพังแล้วพี่วิก
เราต้องไปเลือกรถแล้ว
โอเคมันพังแล้วกลับมาหน้าเรา
อันนี้ขอขออนุญาตเอ่อเอารถไปเปลี่ยนโช้ค
ไม่แบงค์กดไม่เป็นมันต้องกดตรงกลางไม่ใช่เหรอหรือไง
เอา ขออนุญาตเอารถไปเปลี่ยนโช้ค
เออ
อ๋อ
ก่อนนะครับพอดีว่าพี่บิ๊กทำโช้คพังนะฮะ
ใช่ครับผม
โอเค เรามาปิดรายการกันดีกว่านะครับ แล้วก็เจอกันใหม่
โอเค
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการ
ครับผม ขับรถกับลมโช
เย้
ย
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ